กลับมาพบกับรายการ สาม สหายของช่อง ซี เอส Channel กันอีกครั้งครับ กับรถยนต์ isuzu นะครับ ซึ่งเปิดประเดิมแรกนะครับ อี พี แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ กับของใหม่ๆ กริบๆ แน่นอนครับ เพิ่งเปิดตัวไม่กี่วันนี้กับ X Series สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งในวันนี้ครับเช่นเดิมครับผมต้นครับแล้วก็พี่บรรลือแล้วก็พี่เมย์นะครับพามาพบกับความเปลี่ยนแปลงของ X Series ในปีนี้ครับซึ่งเป็นกระแสมากเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Highlander หรือรุ่น Speed ที่ทุกคนถามหากันนะครับว่าปีนี้เนี่ยมีอะไรจำหน่ายบ้างเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม สองพันยี่สิบสาม เป็นไงบ้างเดี๋ยวติดตามกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ เราได้เห็นกันแล้วนะครับตัว X Series โฉมใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ สวยนะครับเพิ่มเติมหลายจุดมากเลยแล้วภายนอกนี่โดดเด่นมากเรามาดูกันครับว่ามีตัวไหนบ้างอันดับแรกเลยขาดไม่ได้ ใช้คำว่าขาดไม่ได้คือสติกเกอร์ฝากระโปรงหน้าเป็นลายใหม่ครับให้ความสวยงามโดดเด่นมากสไตล์ลายมิอุระดีไซน์นะครับและขยับลงมานิดนึงอ่าโลโก้แดงเรามีเช่นเดิมครับสีสันสีแดงสดใสแต่ขยับมานิดนึงครับตัวกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เช่นกันจะเป็นโทนสีแดงเข้มๆหน่อยนะครับผมให้ความสวยงามแล้วก็สปอร์ตมากนะครับและขยับมาด้านล่างนี่ไฮไลท์ครับเป็นตัวที่โดดเด่นมากสเกิร์ตหน้าที่มีเป็นลายมิอุระดีไซน์นะครับตัดกับสีขาวนิดหน่อยนะครับทำให้เกิดความสวยงามมากขึ้นมีสไตล์ดีไซน์แบบสปอร์ตมากครับผมสำหรับล้อตัวเป็นล้อแม็ก X Series เนี่ยก็จะเป็นตัวขอบ สิบแปด เช่นเดิมนะครับแต่ว่าตัวลายเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะฮะดำเงาให้ความแบบเงาฉ่ำมากก็คือสวยงามมากมีสเกิร์ตหน้าเปลี่ยนแปลงใหม่เรียบร้อยแล้วสเกิร์ตท้ายด้วยนะครับสังเกตดูดีไซน์ครับให้ความสวยงามนะครับลู่ลมนะฮะสไตล์สปอร์ตมากเลยนะครับ ของดีครับของดีที่เป็นไฮไลท์ปัจจุบันในส่วนที่เป็นตัว X Series ต้องมีแน่นอนคือ sport bar ตัวนี้เป็น sport bar แบบใหม่เลยนะครับก็คือดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การลู่ลมนะครับแล้วก็เป็นสี two-tone ด้วยเป็นการตัดกับตัวสีขาวมุกนะครับทำให้มีแบบมีมิติมากขึ้นสวยงามครับแล้วงานเนี้ยบงานสวยมากนะครับผมต้องมาดูของจริงครับแน่นอนในส่วนที่เป็นสติกเกอร์ตรงฝากระโปรงหน้าเราเปลี่ยนใหม่ด้านหลังเราต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยครับนี่ฮะดีไซน์สวยงามสไตล์ลายมิอุระดีไซน์และที่สำคัญครับนี่โลโก้ X Series ยังคงอยู่เช่นเดิมสวยงามเหมือนเดิมครับผม
ภายในของ X Series ตัวยกสูงตัวนี้นะครับอ่าอย่างตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Highlander เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกรดท็อปสุดของใน X Series ตัวใหม่แล้วนะครับ จุดเปลี่ยนอ่ามาที่พวงมาลัยก่อนเลยอันดับแรกนะครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอ่าเดินด้ายสีแดงนะครับ ตามคอนเซปต์ X Series นะ โลโก้สีแดงนะครับ ตัว isuzu จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนจุดที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากตัวปกตินะครับ นี่เลย Paddle Shift พอดชที่เป็นคำย่อ <laughs> อ่าตัวนี้ครับ Paddle Shift ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่ง Paddle Shift ตัวนี้จะเพิ่มมาในรุ่นที่เป็นตัว สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเกียร์ธรรมดาจะยังไม่ได้ Paddle Shift นะอ่าขยับเข้ามาที่ด้านในนะครับ ตัวจอนะครับ จอจะเป็นจอ เจ็ด นิ้วเหมือนเดิมนะ แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะมีโทนสีแดง อยู่ด้านใน พร้อมโลโก้ X Series อยู่ตรงมุมนี้นะครับ ขยับจากตัวนี้มาตรงกลางเลยอ่าตรงกลางนะครับจะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ แต่ ภายในเนี่ยโทนสี ปรับเป็นสีแดงเพื่อให้เข้ากับตัวโซแดงดำให้ดูสปอร์ตนะครับลงตัวมากนะครับ ออปชันอย่างอื่นนะครับจริงๆแล้วก็ยังคล้ายแบบเดิมนะ แต่คือส่วนใหญ่ห้องโดยสารของทาง X Series เนี่ยเขาจะเน้นเป็นโทนสีดำแดงนะครับ ตัวเดินด้ายตะเข็บตรงนี้นะครับเป็นสีแดงนะครับ ใต้คอนโซลตรงนี้นะครับมันจะเป็นสีดำเงานะ ตัวนี้จะเป็นดำเงา ตัดด้วยสีเทาเข้มนะครับ นะฮะสองตัวนี้พอมันตัดกันแล้วทำให้ดูสีมันมันค่อนข้างจะ ตัดกันสวยอะสวยสวยสวยมาก แล้วก็มีตัวโลโก้ X Series อยู่ด้านข้างนะครับ พร้อมกับลวดลายของมิวระดีไซน์และขยับมาด้านข้างนะครับของประตูของประตูรถเนี่ยทั้ง สี่ บานเลย จะมีลวดลายอยู่ด้านข้างนะครับ เป็นลวดลายมิวระดีไซน์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว พลาสติกที่บุนุ่ม นะตัวนี้จะนุ่มๆนะครับ แล้วก็มีลวดลายของมิวระดีไซน์ส่วนด้านข้างตัวพักแขนเนี่ยก็จะมีตัวตะเข็บสีแดงนะครับ กับเบาะหนังสีดำนะครับ และที่เพิ่มขึ้นมานะที่เป็นตัวใหม่ๆเลยนะ ก็คือนี่ เบาะหนังเบาะหนังลายใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นเบาะ Coolmax ด้วยนะ แล้วก็จะมีการย้ายตำแหน่งโลโก้ที่เป็น X Series นะครับ ซึ่งตัวเก่าจะอยู่ที่ตรงประมาณหัวหมอน ตอนนี้ย้ายมาอยู่ด้านล่างนะ ตรงตรงประมาณหัวใจเลยอะตรงหัวใจเลยละตัวนี้นะครับ แล้วก็มีดีไซน์ใหม่ที่มีการเจาะรูตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการระบายความร้อนได้ดีด้วย ด้านหลังก็เหมือนกัน ด้านหลังก็สวยเหมือนกันนะครับสำหรับ X Series ตัวนี้นะครับ ส่วนออปชันภายในสำหรับ X Series นะครับ ก็ยังเป็น Push Start เหมือนเดิมนะครับ กุญแจเป็นกุญแจอัจฉริยะเหมือนเดิมนะครับผม
และนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับโมเดลใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กับรุ่น X Series นะครับที่ผ่านไปแล้วเป็นในรุ่นของ Highlander ซึ่งรุ่นที่จะมีจำหน่ายครับก็ได้แก่ Space Cab Highlander ก็คือแคปยกสูงนะครับรวมไปจนถึง สี่ ประตูยกสูงหรือว่า Highlander Cab โฟร์ นะครับประกอบไปด้วยเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นั่นเองครับส่วนสีที่จำหน่ายครับจะมีอยู่ สอง สีครับคือสีขาวมุกแล้วก็สีดำนะครับตามสไตล์ X Series นะขาวตัดแดงดำตัดแดงดูดุสวยๆเลยครับผมส่วนอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมเลยครับได้แก่รุ่น Speed เดี๋ยวเราจะพากันไปชมในคลิปหน้านะครับส่วนเรื่องราคาจำหน่ายครับอยู่ด้านข้างนี้เลย นะครับ สนใจติดต่อได้เลยครับกับชลบุรีอีซูซุกรุ๊ปทั้ง เก้า สาขานะครับ ติดต่อเขาที่หน้าเพจนะครับ สะดวก ใกล้สาขาไหนครับ ติดต่อสาขานั้นได้เลยครับ เราจะมีที่ปรึกษาการขายมืออาชีพดูแลท่านอยู่นะครับสำหรับรายการวันนี้ต้องลากันไปก่อน เจอใน อี พี หน้ากับในตัวรุ่นสปีดครับ